เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการอบรมกฎหมายเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน ให้แก่เด็กและเยาวชนประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมระแงงชั้น 3 เทศบาลตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ทางเทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดโครงการอบรมกฎหมายเบื้องต้นในชีวิตประจำวัน ให้แก่เด็กและเยาวชน ประจำปี 2566 โดยมีทางด้านนายสมยศ วิจักขณาวุธ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิด กล่าวรายงานโดย นางวัลภาคล้ายบุตร หัวหน้าปลัดสำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต มีนายสิริชัย ปานารักษ์ รองปลัดเทศบาลตำบลวิชิต และนักเรียนในเขตเทศบาลตำบลวิชิตเข้าร่วม ซึ่งตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 มาตรา 16 วงเล็บ 10 กำหนดให้เทศบาลมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นตนเอง จัดการสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก สตรี คนชรา และผู้ด้อยโอกาส ประกอบด้วยมีบทบัญญัติบางมาตรา เป็นกฎหมายที่มีสาระสำคัญต่อเด็กเยาวชน ในการประมวลกฎหมายอาญาอาทิเช่น ความรับผิดชอบในทางอาญา ความรับผิดชอบเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย เพศ เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินเป็นต้น ซึ่งงานนิติการฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักปลัดเทศบาลตำบลวิชิต จึงได้มีการจัดโครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายเบื้องต้น ในชีวิตประจำวัน ในเขตเทศบาลพื้นที่ตำบลวิชิตขึ้น เพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้มีความรู้ความเข้าใจทางด้านกฎหมาย ในการประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ พร้อมทั้งเพื่อไม่ให้เด็กและเยาวชน มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิด หรือปฏิบัติตนไม่สมแก่วัย รู้เท่าไม่ถึงการ อันอาจจะทำให้ตนต้องรับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาได้ โดยได้รับเกียรติจากนายคัมภีรภาพ ธรรมคุณากรกิจ นิติกรชำนาญการเทศบาลตำบลวิชิต และนายกฤษคำดี นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการสำนักงานจังหวัดภูเก็ต มาเป็นวิทยากรในการร่วมอบรมในครั้งนี้